สวัสดีครับ วันนี้จะมาบอกวิธีการนะครับ รับรายได้นะครับ จากบริษัท Crowd1 ยังไงนะครับ โดยการจับคู่รับรายได้นะครับ สมาชิกใหม่ที่สมัครเข้ามานะครับ จะต้องเริ่มต้นอย่างไรนะครับเรียนรู้แผงเลื่อนแผงการตลาดเสร็จแล้ว แล้วก็ back office เสร็จแล้วเราก็นะครับมาเข้าเรื่องในการวางโครงสร้างนะครับ รับรายได้นะครับ ท่านไปนำเสนอเพื่อน4ท่านสนใจสมัครเข้ามาเลยนะครับ ก็วางอย่างนี้ครับ ด้านซ้าย 1 2 คนที่2วาง ที่2ครับ คนที่3วางอย่างนี้ครับ แนะนำตรง4คน คนที่4วางฝั่งซ้ายนะครับ จะปลดล็อกซ้ายขวานะครับ จะทำงวนนะครับ จับคู่ทันทีคะแนนต่อละท่านจะ55 PB นะครับ หรือ55คะแนนท่านเองนะครับ1จับ3เขาเรียก1จับ3นะครับ คิดคะแนน PB เท่าไหร่ครับ220 PB คิดเป็นเงินไทยเท่าไหร่ครับ880 บาทนะครับ สมาชิกใหม่นะครับที่สมัครเข้ามาภายใน 7-14 วันนะครับทำได้ตามเงื่อนไขแนะนำตรงอย่างนี้นะครับ รับ1 gift code มูลค่า 4,400 บาท บวกค่าจับคู่ 880 บาทนะครับ รวมเป็น 5,280 บาทนะครับ80 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับและจะต้องทำอย่างไรต่อนะครับ หลังจากแนะนำตรง 4 คนรับรายได้โบนัสก้อนแรกแล้วนะครับ ตรงนี้เอาเงินของท่านคืนไปครับ บริษัทไม่ต้องการนะครับ รับเงินโบนัสก้อนแรกคืนแล้วนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ต่อไปครับ แนะนำเรื่อยๆนะครับ ท่านนี้ท่านนี้ช่วยกันแนะนำนะครับ ช่วยกันแนะนำนะครับ แนะนำมาต่อกันมาอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆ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 นะครับลงไปลึกไม่จำกัดนะครับ เหมือนเราปลูกต้นไม้สมมติฝั่งนี้มี180คนนะครับ แล้วคะแนน PB 13,200 PB หรือคะแนนนะครับ นะครับ ข้างนี้เหมือนเราปลูกต้นไม้พร้อมปลูก เกี่ยวกับผลไม้หรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนเรากำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต อันนี้โตเต็มที่แล้วใช่ไหมสมมติเติมเต็มที่แล้ว เราก็ย้ายฝั่งมานะครับ มีคะแนนรอฝั่งซ้ายเยอะแล้วเป็นเขาเรียกขาแข็งนะครับ มาฝั่งขวาปุ๊บ วางนะครับ เกิดการจับคู่ทันทีนะครับ เรียก1จับ3นั่นเองนะครับ วางอีกนะครับ จับคู่อีกนะครับ เราจะได้เท่าไหร่ครับ1จับ3คู่นี้220 PB คิดเป็นเงินไทย880 บาท คู่นี้จับอีก1จับ3 220 PB นะครับ คิดเป็นเงินไทย880 บาท ทำอย่างเงี้ยครับ1จับ3ลงไปลึกไม่จำกัดนะครับ ตรงนี้สมัครมาก็จับคู่รันไปนะครับ คะแนนตรงนี้ก็จะลดลงไป ตรงนี้ก็คะแนนที่220 PB ก็สะสมไปขึ้นตำแหน่งนะครับ ไปเทียบตารางเอานะครับสมมติฝั่งนี้มีคนสมัครจับคู่ ฝั่งนี้มี180ฝั่งนี้มี60คนนะครับ เราจะไล่จับคู่60คน หรือ 60 กู้คูณ 220 นะครับเท่าไหร่ครับ 13,200 PB หรือคะแนนนะครับ เสร็จแล้วเราตบจับคู่ฝั่งนี้คะแนนหมดเกลี้ยงนะครับ เราก็สามารถสร้างไปเรื่อยๆครับไม่มีที่สิ้นสุดตรงนี้เรา มาคำนวณคะแนนกันนะครับรายได้นะครับว่า 13,200 PB คิดเป็นเงินไทยอย่างไรคูณ 4 ครับ เป็นเท่าไหร่ครับ 52,800 บาท เห็นไหมครับ รับเงิน ก้อนแล้วนะครับ แล้วคะแนนตรงนี้ 13,200 PB ไปเทียบตำแหน่งครับ10,000 PB นะครับ เข้าเงื่อนไขนะครับ ขึ้น Connector 2 ดาว ตรงนี้ท่านก็มีเงินเดือนนะครับที่เขาปันผลตำแหน่งจ่ายตาม สัดส่วนนะครับ ตรงนี้อย่าง Call Center 2 ดาวนะครับ10,000 PB รับทุกวันที่ 15 นะครับ ตลอดชั่วโคตรเลย สมมติท่านขึ้น Director เงินเดือน 20,000 ถึง 30,000 นะครับเขาก็จ่ายตลอดทุกวันที่ 5 ตลอดชั่วโคตรนะครับ กรณีที่ท่าน สมาชิกท่านมีตำแหน่งแล้ว แต่สมาชิกชะงักไปชั่วคราว นะครับ ท่านอยู่ตำแหน่งตรง Director แล้วถามว่าท่านจะร่วงจากตำแหน่งไหมไม่ร่วงครับ จะอยู่ตำแหน่งนั้นถาวรนะครับ แล้วก็นอกจากเราผลักดันเราขึ้นตำแหน่งไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะรับเงินเดือนตำแหน่งตรงนั้นนะครับ ตลอดชีวิตแล้วส่งต่อเป็นมรดกได้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่สงสัยอย่างไรก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับ